ตามนัดครับ เมื่อพี่สาวิต แก้วหวานนะครับพี่เสน่ห์หงทองบอกแล้วว่านะครับทางสรสนะครับจะมาขึ้น พบปะกับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ วันนี้มาแล้วครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณนิรนุชจิตสมครับรองเลขาธิการสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ครับ
ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ สวัสดีนะคะ พี่น้องคปท พี่น้องกองทัพธรรมนะคะ ที่อยู่ณเวทีแห่งนี้ แล้วก็ชมนะคะ ถ่ายทอดสดอยู่ทางบ้าน รวมถึงอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ เมื่อกี้ฟังอาจารย์หมอบอก ไข่ใบละเท่าไหร่คะ8 บาท น้ำมันราคาลิตรละ จะ40 50แล้ว เป็นไปได้ยังไง บริหารยังไง แพงทั้งแผ่นดิน ใช่ไม่ใช่ บริหารเก่งมากเลย แพงทั้งแผ่นดิน มันมีอะไรบ้างที่มันบริหารแล้ว ทำเพื่อประชาชนบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะที่จะได้สื่อสารกันก็อยากจะเรียนว่าเมื่อกี้นี้เห็นทางด้านน้องจิตนะคะ อ่านถึงเรื่อง ผู้ที่สนับสนุนนะคะ อย่างที่เราที่เป็นคนไทยนะคะ มีน้ำจิตน้ำใจ มีแรงช่วยแรง ใช่ไม่ใช่ มีเงินช่วยเงิน ใช่ไม่ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะ พี่น้องคนไหนนะคะ มีกำลังมา เรามาที่เวทีคปต.แห่งนี้นะคะ เรามาดูกัน เรามาร่วมกัน เรามาทวงคืนความยุติธรรมให้มันปรากฏอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยให้ได้ค่ะ พี่น้องนะคะที่มีกำลังทรัพย์นะคะ ก็สนับสนุนกำลังทรัพย์เพื่อให้เวทีแห่งนี้นะคะ สามารถบริหารจัดการได้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้เรามาไม่ได้ เราก็สนับสนุนนะคะ ในสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะ สิ่งหนึ่งถามว่า เอ๊ะ สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยคืออะไร คนส่วนใหญ่นะคะ หรือพี่น้องส่วนใหญ่จะรู้จักพี่สาวิตนะคะ รู้จักพี่เสน่ห์นะคะ แต่กับนีรนุช ไม่รู้จักนะคะ แต่นีรนุชรู้จักพี่ๆนะคะ เพราะว่ามากับพี่สาวิตมากับคุณเสน่ห์หลายครั้งนะคะ แล้วก็ครั้งหนึ่งก็ได้มาแนะนำตัวบนเวทีแต่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์เป็นองค์กรรัฐวิสาหกิจนะคะ มีองค์กรสมาชิกอยู่ 42 องค์กร เป็นรัฐวิสาหกิจ 38 องค์กร เป็นเอกชน 3 องค์กร แล้วก็เป็นลูกจ้างของรัฐ 1 องค์กร เวลาเราจะขับเคลื่อนอะไรก็แล้วแต่เราต้องใช้มติ เขาเรียกว่าขบวนการแรงงาน สิ่งหนึ่ง เวลาที่สรสเจอพี่น้องเขาจะมีคำทักทายกัน วันนี้ นีรนุชมองว่าพี่น้องคปท.ที่อยู่แห่งนี้แล้วก็พี่น้องคปท.ทุกคนที่อยู่ทางบ้านเราคือพี่น้องกับสรสค่ะ เพราะฉะนั้น นีรนุชอยากจะขอทักทายแบบคนสรสนะคะ พี่น้องเอ้ย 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 สู้ไม่สู้ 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 สุดยอดเพราะว่าสรสต้องมีสองสู้นะคะพี่น้องคปท.สุดยอดนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอก เรารู้เราทราบเรามั่นใจและเราเชื่อมั่นว่าพี่น้องคปท.พี่น้องกองทัพธรรมและพี่น้องอีกหลายๆท่านพร้อมที่จะสู้และยืนหยัดณเวทีแห่งนี้นะคะเขาบอกว่า จุดเริ่มต้นไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ยากในการที่จะเริ่มต้น ทุกเรื่องนะคะเช่นเราอยากจะขับรถเป็นยากไหมคะ ยากนะคะฝ่าจะขับได้เพราะทุกวันนี้นีรนุชก็ยังขับรถไม่เป็นเช่นเดียวกันวันนี้เราจะเรียกร้องทวงคืนความยุติธรรมให้มันอยู่ในแผ่นดินไทยยากไหมยาก ยาก แต่ด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจความตั้งมั่นไม่ว่าจะเป็นสันติอโศกไม่ว่าจะกองทัพธรรมไม่ว่าจะพี่น้องคปท.และคนรัฐวิสาหกิจอย่างพวกเรา เรามั่นใจว่าที่นี้เป็นจุดเริ่มต้นของคนดีที่จะรักษาความยุติธรรมและรักษาชาติบ้านเมืองไว้ให้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เหนื่อยแค่ไหน หนักแค่ไหนยากแค่ไหนเราต้องทำได้ใช่ไม่ใช่ เราต้องทำได้เพราะว่าขนาดแดดร้อน40 กว่าองศาพวกเรายังอยู่ได้มาหลายเดือนแล้วใช่ไม่ใช่ ไอ้เรื่องแค่นี้มันเรื่องจิ๊บจ้อยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะกอกใส่หูมันเนี่ยข้ามสะพานไปตรงนี้ข้ามคลองไปมันไม่ใช่ลักข้ามคลองแต่เรากำลังจะปัดฝาดคนที่อยู่ข้ามคลองไปให้พื้นที่นั้นมันสะอาดใช่ไม่ใช่ ทำไมวันนี้คนคนเดียวมันสามารถบงการให้ใครทำอะไรก็ได้มันไม่ถูกต้องใช่ไม่ใช่ นีรนุชไม่ใช่คนเก่งภาษาอังกฤษแต่เผอิญไปอ่านบทความหนึ่งเขาเขียนไว้เมื่อปี 2006 2006 24 ก็ กี่ปีนะ ตกตัวเลขด้วยนอกจากภาษาอังกฤษไม่เก่งและตกตัวเลขนะคะ2006 24 18 ปีนะคะ เขียนมาแต่มันทันเหตุการณ์ก็ขออนุญาตเอามาอ่านเพียงแต่ว่าจำชื่อคนเขียนไม่ได้ก็ต้องขอโทษนะคะเขาบอกว่าภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะอย่าว่ากันนะเขาบอกว่า authority คืออำนาจที่ได้มาจากการดำรงตำแหน่งหน้าที่มีระเบียบคำสั่งรองรับการใช้อำนาจ อีกคำหนึ่งเป็นคำ ภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันเขาบอก power power ก็คืออำนาจที่ไม่มีกฎระเบียบรองรับไว้ คำที่สามเขาบอกว่า the power behind the throne เขาบอกว่า ผู้มีอำนาจที่แท้จริง ชักใยอยู่เบื้องหลังบุคคลที่ตนตั้งขึ้นให้มีอำนาจตามกฎหมายในทางปฏิบัติในองค์กรหรือประเทศนั้นๆ เป็นยังไงคะบ้านเรามีคนชักใยไหม มีไหม มี ไม่น่าเชื่อเมื่อกี้นี้เรานับ18ปีใช่ไหมคะ18ปีมันเป็นคำพูดเป็นบทความที่ วันนี้เกิดขึ้นในประเทศไทย นะคะยิ่งฝ่านอสตราดามุสด้วยนะคะ แล้วไอ้คนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังมันเป็นไง เอ็นมันเปื่อยใช่ไม่ใช่ เวลามันต้องโทษเอ็นมันเปื่อย คอมันก็ตั้งไม่ได้มันคอมันจะหักต้องมีอะไรมาค้ำคอไว้นะคะเราเคยแต่เห็นต้นไม้ มะละกอใช่ไหม ต้นนู่นต้นนี้ใช่ไหมที่คอมันจะหักเขาเอาไม้มาค้ำแต่อันนี้มันแปลกเว้ยมันเอาปอกคอมาสวมใส่ปอกคอเขาใส่อะไรพี่น้องเอ้ย ใส่อะไร พี่น้องพูดเองนะนีรนุชไม่ได้พูดนะ ประหลาดจริงๆคนอะไรเอาปอกคอมาใส่มันตั้งไม่ได้นะคะแขนมันก็เอ็นเปื่อย เอ็นเปื่อยหมอที่ไหนมันรักษาได้บ้าง ไม่น่าเชื่อแต่พอออกจากโรงพยาบาลเท่านั้น เฮ้ยคอมันตั้งได้ ประหลาดจริงๆนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่า เวทีการแสดงนี้ยิ่งกว่าละครเทวีค่ะนะคะละครในทีวีเนี่ยเราบอกแล้วว่าตุ๊กตาทองนี่มันตุ๊กตุ๊กตุ๊กตาทองค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยนะคะ มันมีใจคิดยังไงเขาเรียกว่า สันดอนขุดง่ายแต่สันดานขอโทษค่ะ สันดอนขุดง่ายแต่สันดานขุดยากใช่ไม่ใช่ สันดานที่คิดจะเอาเปรียบคนอื่น สันดานที่คิดว่าข้าต้องแน่ สันดานที่คิดว่าข้าจะไม่ยอมอยู่ภายใต้กฎหมายมันขุดยากใช่ไม่ใช่ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราพี่น้องคปท.พี่น้องกองทัพธรรมจะขุดเองใช่ไม่ใช่ วันนี้มีคนชักใยอยู่เบื้องหลัง ถ้าว่างๆพี่น้องลองไปแอบดูนะคะว่าใยมันมาถึงล้นมาอย่าให้อยู่มาเวทีคปท.นะอย่าให้มันมาอยู่นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปลื้อใยให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราถึงบอกว่าคนคนเดียวมันอยู่เหนือได้ทุกคนได้ยังไง วันนี้ระบบ ยุติธรรมในประเทศไทยมันง่อยเปี้ยเสียขาแล้วใช่ไหม ท่านกรมพระราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ท่านเป็นพระบิดา ของ เรื่อง ความยุติธรรมนะคะท่านสอนสั่งไว้ศาลนับถือท่านบูชาท่านทำไมไม่น้อมนำสิ่งที่ท่านวางรากฐานไว้นะคะเอามาใช้ ทำไมล่ะแบงค์มันทำให้สามารถทำให้เหล็กบินเชียวเหรอเขาบอกว่าเงินตกใส่หินใช่ไหมคะ มันบินใช่ไหมคะแต่สำหรับตกมาใส่พี่น้องคปท.อย่างเราไม่ได้ใช่ไม่ใช่ เราพวกเราชาวคปท.ชาวกองทัพธรรม จะ ให้ทุกคนเห็นว่าเงินมันซื้อเราไม่ได้ ความดีเท่านั้นที่จะซื้อเราได้ใช่ไม่ใช่ เพราะพวกเราไม่ได้สนใจเรื่องวัตถุนิยม พวกเราเป็นเจ้าของประเทศ พวกเราต้องการให้บ้านเมืองของเราทรัพยากรของเราอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยใช่ไม่ใช่ เราต้องการให้ลูกหลานเหลนโหลนของเรามีกินมีใช้อยู่ดี กินดีใช่ไม่ใช่ บรรพบุรุษของเรา บรรบูรพกษัตริย์ของเราต่อสู้ มีผืนแผ่นดินแห่งนี้ด้วยความยากลำบาก ทำไมล่ะ คนคนหนึ่งมันถึงทำอย่างนี้ เราไม่อยากจะบอกว่า ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษหรือบูรพกษัตริย์จะบอกว่าไอ้ลูกหลานจันไรนะเพราะเราไม่จันไรใช่ไม่ใช่ แต่มีคนบางคน มันกดนิ้วรีโมทมันจันไรไม่พอมันยังจะให้คนอื่นจันไรอีกใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคนอย่างนี้มันสมควรแล้วเหรอที่จะอยู่ในผืนแผ่นดินไทยใช่ไม่ใช่ ไปเถอะ อย่ามาเลยผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้มันจะได้สูงขึ้น เรา ไปอยู่ประเทศอื่นเห็นไหมกลับมาจากบางประเทศโอ้โหประเทศนั้น น้ำท่วมเลยเห็นหรือเปล่าคะเพราะมันไปทำให้แผ่นดินเขาไอ้นี่ไงหนักแผ่นดินไง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้อยากจะบอกว่า จุดเริ่มต้นเป็นจุดสำคัญ จุดเริ่มต้นเป็นจุดที่ยาก ที่จะก้าวไปแต่เราพวกเราคปท.พี่น้องกองทัพธรรมต้องทำได้ เราต้องทำได้นะคะ ในส่วนของสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ตัวนิลนุชเองเนี่ยร่วม เขาเรียกว่าชุมนุมหรือ ไล่ระบบทักษิณตั้งแต่เวทีพันธมิตรจนไปถึงกปปส.ที่สรส.นะคะอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยเราต่อสู้มาเนิ่นนานนะคะต่อสู้มาโดยตลอดนะคะ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้องสรส.ก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนร่วมกันแต่อย่างที่เรียนให้ทราบสรส.เรามาเป็นขบวนนะคะสรส.ทำอะไรต้องมีมติเพราะเรามีขบวนเรามีองค์กรที่เป็นสมาชิกอยู่สิ่งต่างๆเหล่านี้เราไม่สามารถนึกอยากจะมาเราก็มาได้เลยนะคะเพียงแต่วันนี้เรามาในนามส่วนตัวกันก่อนพี่น้องเราจะทยอยมาวันนี้มีหลายคนนะคะพี่น้องสรส.มากันหลายคนนะคะแล้วก็มีอาจารย์นะคะที่เป็นอาจารย์อยู่นะคะอยู่มหาลัยแห่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวไว้เปิดตัวแล้วเราเดี๋ยวเรามาเจอกันบนเวทีสิ่งต่างๆเหล่านี้เรามาโดยตลอดเพียงแต่วันนี้ พี่สาวิตถือธงนำหน้ามาก่อนนะคะ ถือธงนำหน้ามาเจอพี่น้องกันก่อน หลังจากงานวันกรรมกรสากลวันกรรมกรสากลคืออะไรคนที่ทำงานกินเงินเดือนคนที่เป็นลูกจ้างคนที่รับจ้างทุกคนเป็นกรรมกรหมดไม่ว่าเป็นหมอไม่ว่าเป็นครูบาอาจารย์ทุกคนถ้ามีนายจ้างเป็นลูกจ้างหมด วันกรรมกรสากลคือวันที่1พฤษภาของทุกปีนะคะปีนี้เช่นเดียวกันสรส.นะคะ หรือสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยนำโดยเลขามานพเพื่อรัฐนะคะร่วมกับสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยที่พี่สาวิตแก้วหวานเป็นประธานอยู่เราจะจัดกิจกรรมนะคะวันกรรมกรสากลโดยเราจะเริ่มขบวนนะคะประมาณ 8 โมงเช้านะคะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไทยนะคะแล้วนะคะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ เสร็จแล้วเราจะเคลื่อนขบวนนะคะมาที่ ทำเนียบรัฐบาลนะคะตรงประตู 5 นะคะเพื่อมายื่นข้อเรียกร้องแล้วก็ลำลึกถึงการต่อสู้ของ เขาเรียกว่า ผู้ที่ ใช้แรงงานแต่เขาต่อสู้โดยเอาเลือดเอาเนื้อของเขามาเป็นเวลา100 กว่าปีนะคะให้มี เขาเรียกว่าผู้ใช้แรงงานเนี่ยมีความ กินดีอยู่ดีไม่ตกเป็นเบี้ยล่างของนายทุนเราจะบอกว่าคนเนี่ย100 กว่าปีเนี่ย เขามีสายตาฟ้างไกลว่าเรื่องอย่างเงี้ยไม่ได้ ความเท่าเทียมต้องมีคุณเนี่ยอย่าเอาส่วนต่างของเราไปเช่นอย่างที่วันนี้กองทัพธรรมทำอยู่อะไรฮะ ซื้อมา10 บาทขาย8 บาทใช่ไหมคะหรือต้นไม้5 บาทอย่างเงี้ยนี่คือหลักการแบ่งปันให้ทุกคนสามารถใช้ทรัพยากรร่วมกันได้ค่ะ แต่วันนี้ ระบบทุนสามานมันครอบโลกนะคะ มันครอบไปทุกที่ระบบทุนสามานคืออะไร ดูสิบ้านเรามีน้ำมัน ใช่ไหมคะแต่มันดันไปอิงราคาประเทศสิงคโปร์มันเอาสมองส่วนไหนคิด ใช่ไหมคะ แทนที่มันจะเอาน้ำมันตรงนี้มาให้พี่น้องประชาชนใช้ก็ไม่ได้ เสร็จแล้วแค่นั้นยังไม่พอ ขออนุญาตเลยไปอีกสักนิดหนึ่ง วันนี้ในสังคมไทย ถูก ให้คนมองว่ารัฐวิสาหกิจเนี่ยเป็นผู้ร้ายในสายตาของทุกคน รัฐวิสาหกิจเนี่ย เป็นต้นทุนหรือภาระงบประมาณไปเอาภาษีมาอุดหนุนไม่ใช่เลยท่านทราบไหมวันนี้ ไฟที่เราใช้อยู่เนี่ย 28% การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ที่เหลือ เป็นเอกชน บริษัทอะไรไปดูใน Google เขาจะบอกเลยนะคะ อ๋อครับโอ้รู้ด้วยสุดยอดนะคะโอ้โห นี่แปลว่าเวทีแห่งนี้เป็นเวทีของสิ่งที่เราติดตามนะคะว่าบ้านเมืองเราอ่ะมันอย่างไรเป็นเวทีที่มีความรู้ทุกคนมีความรู้ เพราะฉะนั้นการต่อสู้มันจะง่ายเข้านะคะ นอกเหนือจากนั้น รถเมล์ขสมก.เป็นของรัฐวิสาหกิจดีๆบอกไม่ได้ ต้องเอาไปให้เอกชน ประมูลทำแทนรัฐวิสาหกิจผลเป็นยังไงล่ะนิลนุชเนี่ยขับรถไม่เป็นนั่งสาย558อระบุเลย558เพราะเจอมากับตัวเองนะคะ จากเดิมครึ่งชั่วโมงมีรถมาคันหนึ่งปัจจุบันถ้าในชั่วโมงเร่งด่วนที่มีคนเยอะรถมาตามเวลาแต่ถ้าช่วง10 โมง 11 โมงเที่ยงบ่าย 1 บ่าย 2ที่คนน้อยนู่นเลยรอไปเลยค่ะ 2-3 ชั่วโมงใช่ไม่ใช่ ใครที่ใช้บริการสาธารณะแล้วจะรู้ว่าสิ่งต่างๆที่เขาพยายามจะบอกว่ารัฐวิสาหกิจไม่ดีรัฐวิสาหกิจเป็นเสือนอนกินมันไม่ใช่นะคะเขาบอกว่า วันนี้ทุกอย่าง ราชการรัฐวิสาหกิจต้องอยากแข่งกับเอกชนอะไรคุณแข่งกับเอกชนมีกฎหมายรัฐธรรมนูญออกมาเลยปี 2560 นะคะบอกว่ารัฐไม่พึงแข่งกับเอกชน แต่ เนื่องจากเดี๋ยวจะเป็นการผูกขาดและวันนี้มันเป็นเรื่องโลกเสรีแต่เชื่อไหมการที่เขาทำอย่างเงี้ยวันเนี้ยเอกชนน่ะกำลังจะผูกขาด เห็นไหมควบรวมทรูกับดีแท็ก เหลือ1นะคะจาก2เหลือ1ผู้ให้บริการนะคะวันนี้เป็นไงจากเดิมเคยมีเสาดีสัญญาณดีพี่น้องเคยเจอด้วยตัวเองไหมว่าโทรสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันโทรไม่ค่อยติดใช่ไม่ใช่ นอกเหนือจากนั้น แพ็กเกจราคาก็เพิ่มมากขึ้นอันนี้นีรนุชไม่ได้กล่าวหาใครนะไปหาอ่านได้ในพันทิปหรือเฟซบุ๊กหรือสื่อต่างๆหรือแม้กระทั่งมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคก็มีคนไปร้องเรียนเราไม่ได้กล่าวหาแต่มันเป็นเรื่องจริง เสร็จแล้ว คนที่มีหน้าที่กำกับดูแลกสทช.กูนั่งอยู่เฉยๆ ใช่ไหมฮะกสทช.กูนั่งอยู่เฉยๆไหนล่ะเป็นคนควบคุมดูแลแทนองค์การโทรศัพท์หรือที่ OT แล้วบอกว่าเพื่อให้ ไม่เป็นการผูกขาดวันนี้แบะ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 ถามอะไรก็ไม่ตอบใช่ไม่ใช่ถ้าเราติดตามสื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ นีรนุชคิดว่าพี่น้องที่อยู่เวทีแห่งนี้ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศทุกคนทราบดีทุกคนรู้ดีว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยเพียงแต่นีรนุชมายืนอยู่ตรงนี้จะมาพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วมันจะทำให้บ้านเมืองเราเนี่ย แย่ ใช้คำว่าแย่เพราะอะไร ทรัพยากรของประเทศชาติ แทนที่มันจะเป็นของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ 60-70 ล้านคน แต่ทรัพยากรของประเทศมันไปอยู่แค่คนกลุ่มมือเดียวใช่ไม่ใช่ เอาปตท.คืนมาใช่ไหมคะ17 วินาทีมันไปอยู่กับใครไอ้คนที่มันเอาอะไรไปค้ำคอใช่ไม่ใช่17 วินาทีที่เขาบอกว่าให้ซื้อ หุ้น ใช่ไหมคะมันเอาไปหมดทั้งที่ ท่อส่งแก๊สหรืออะไรสิ่งต่างๆเหล่านั้น เช่นเดียวกับ TOT องค์การโทรศัพท์หรือปัจจุบันนี้เป็น NT เขามีเรียกว่าดาวเทียมไทยคมใครๆก็รู้จักใช่ไหมเพราะมันเป็นนามพระราชทาน เมื่อหมดสัมปทานแล้ว ดาวเทียมไทยคมเนี่ยมันต้องเอากลับคืนมาที่ NT หรือปัจจุบันเขาเรียกโทรคมนาคมแห่งชาติ นะคะแล้วเสร็จแล้ว เราก็เอามาให้บริการพี่น้องประชาชนเช่นเดินเรือหรืออะไรก็แล้วแต่ในราคาที่พี่น้องสามารถใช้บริการได้ ส่วนต่างที่เป็นผลกำไรก็นำเงินนั้นเข้าคลัง แต่ปรากฏว่าดาวเทียมไทยคม แทนที่จะคืนให้กับ NT หรือโทรคมแห่งชาติ มันไปเอาไปประมูลเฉยเลย ไปประมูลแปลว่าอะไรเป็นสิทธิ์ขาดของมันแล้วใช่ไหม ประมูลในราคาถูกๆวันนี้นิลนุชยังไม่ลงรายละเอียดนะคะเพียงแต่จะโอเวอร์วิวว่าบ้านนี้เมืองนี้ทำไมมันมีไอ้คนที่ไม่ยอมรับโทษมันสามารถชี้นิ้วบงการได้ทำไมมันชักใยได้หมดใช่ไม่ใช่ แล้วอย่างนี้มันจะมีคณะรัฐมนตรีไปทำอะไร ใช่ไม่ใช่ ท่านอาจารย์หมอเขียวไปเป็นรัฐมนตรีก็ได้ใช่ไม่ใช่ เพราะหมอเขียวสามารถบริหารจัดการได้หมด ขาดทุนคือกำไรของพี่น้องประชาชนใช่ไม่ใช่ แต่ ไอ้พวกรัฐบาลนี้พอมันขึ้นมา มันขึ้นทุกอย่างเลยไม่มีอะไรเลยที่ไม่ขึ้นนะคะยกเว้นไม่ขึ้นอย่างเดียวคือค่าแรงขั้นต่ำพี่น้องนะคะที่ ทำงานและรับค่าแรงขั้นต่ำอยู่เวลาหาเสียงมันบอกว่า600 บาท ใช่ไม่ใช่เรายังจำได้นะ600 บาททำไปทำมาบอก600ไม่ไหวเอาสัก400อ่ะเอาวะกัดฟันเอาก็เอา ปรากฏว่า400ของมันไม่ได้ทั่วประเทศอีกใช่ไม่ใช่ ได้เฉพาะ พัทยาอยู่จังหวัดชลบุรีนะ อำเภอเมืองอำเภอบ้านบึงอำเภอศรีราชาอำเภอสัตหีบไม่ได้ครับได้แค่พัทยามันบ้าหรือเปล่ามันคิดได้บ้าหรือเปล่า แล้วยังไงกันนี่แค่ก้าวขาไปอีกนิดนึงอยู่อำเภอเมืองก้าวขาไปนิดนึงได้ค่าแรงที่ในภาคธุรกิจโรงแรม400มันคิดวิปริตแล้วก็วิปลาสใช่ไม่ใช่ เช่นเดียวกับเงินดิจิตอล ใช่ไหมคะ อยู่ดีๆเองก็เอาเงินนะถ้าเองอยากจะให้ประชาชนน่ะเองก็เอาเงินมาสิเอากระเป๋าซ้ายเนี่ยไปกระเป๋าขวาเฮ้ยมันคิดได้ยังไงว่าจะต้องแปลงเป็นเงินนู่นแปลงเป็นเงินนี่เพราะมันแปลงซะเคยถูกต้องไหม มันหลบมันแปลงซะเคยจนกระทั่งมันคิดอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันคิดแบบว่าโอ้โห คิดซะว่าคนไทยโง่แต่เราไม่โง่ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะเรียกร้องนะคะ พี่น้องนะคะที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเวทีคปท.แห่งนี้นะคะ มาเถอะ เรามาช่วยกันแบ่งปันประสบการณ์แบ่งปันสิ่งที่เราได้รับมาได้รับผลกระทบนะคะเรามาแบ่งปันสิ่งที่เรามองแล้วว่าเฮ้ยเองทำไม่ถูกเพราะแต่ละคนก็มีสาขาอาชีพแตกต่างกันไปแต่ละสาขาอาชีพก็ได้รับผลกระทบแตกต่างกันใช่ไม่ใช่ วันนี้ค่าแรงเอาง่ายๆเลย400 บาทลืมตามาเนี่ยค่ารถเมล์เท่าไหร่ ค่ายาสีฟันเท่าไหร่ค่าน้ำเท่าไหร่ค่าไฟเท่าไหร่แต่อย่างที่บอกทุกวันนี้พอพูดเรื่องน้ำเรื่องไฟเขาบอกว่ารัฐวิสาหกิจเป็นเสือนอนกินแต่อยากจะบอกว่าวันเนี้ยมันมีเสือนอนกินอีกตัวหนึ่งซึ่งเราเนี่ยเป็นคนรัฐวิสาหกิจ เราก็เพิ่งจะทราบ เมื่อวันที่ สัปดาห์ที่ผ่านมาสรส.จัดเวทีเสวนาเรื่องบทบาทรัฐวิสาหกิจ กับการรับใช้ประชาชนตอนไฟฟ้าและประปาเพื่อประชาชนทราบไหมว่าเกิดอะไรขึ้น วันนี้ถ้าประปาจะเอาน้ำมา ประปาต้องไปจ่ายค่าน้ำให้กรมชลประทาน เป็นไม่ได้ยังไง รัฐบาลข้าราชการมากินหัวคิวอีกทีหนึ่งให้ค่าน้ำแพงและผลสุดท้ายไปตกอยู่ใครตกอยู่กับประชาชนใช่ไม่ใช่ เสร็จแล้วเวลาไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะพาดสายต้องไปจ่ายค่าเสาให้กับกรมทางหลวงเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าทุกคนว่า วันนี้นะคะรออีกสักระยะหนึ่งไม่กี่วันสรส.กำลังจะเรียกประชุมประธานสหภาพต่างๆเพื่อมีมติร่วมกัน ในการที่จะขับเคลื่อนและทวงคืนความยุติธรรมให้กับคนไทยในผืนแผ่นดินนี้นะคะ ก่อนจะ หมดเวลานะคะ พอดี เมื่อกี้ไปเปิด Facebook เจอ Facebook พี่ท่านหนึ่งพอดียังไม่ได้ขออนุญาตเขาก็เลยขออนุญาตไม่เอ่ยนามแต่จะบอกว่าพี่เขาอยู่ในแวดวงสรสแล้วเขาก็เขียนกรใน Facebook เขาก็อยากจะอ่านให้พี่น้องฟังนะคะบอกว่า ยุคคนชั่วนั่งเมืองมีเรื่องใหญ่ ทุจริตมีทั่วไปไม่หมดสิ้นนักเลือกตั้งหลอกลวงทั้งแผ่นดินนักเลือกตั้งหลอกลวงทั้งแผ่นดินทั้งท้องถิ่นระดับชาติพินาศแรง เป็นไงคะเมื่อกี้อาจารย์หมอเขียวบอกแล้วว่านักเลือกตั้งเนี่ยมันทุเรศมากใช่ไม่ใช่มันโกงหมดใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้นเมื่อมันหลอกลวงมันพูดไม่จริง เมื่อมีการเลือกตั้งใช้สิทธิ์เราอย่าให้มันหลอกซ้ำซากใช่ไม่ใช่ เราต้องตื่นรู้ สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า เรา หากเราไม่ลุกขึ้นมาสู้ หากเราไม่ขึ้นมายืนพูดเปิดโปงความจริง สู่สาธารณะ แล้วประเทศชาติจะอยู่อย่างไร ลูกหลานเราจะอยู่อย่างไรขอฝากคำไว้ฟังคำหนึ่งว่า เราต้องออกมากันมากๆใช่ไม่ใช่ เราต้องออกมากันไม่มากใช่ไม่ใช่ เราต้องออกมากันมากมากมากถึงมากที่สุด พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เราต้องออกมาเพราะพวกเราคือเจ้าของประเทศไทยขอบคุณมากค่ะ